ค่ะน้องเพชร น้องเพชรเปิดก๊อกน้ำเดี๋ยวนี้
จบจบ
stop ไม่ต้อง stop หรอกส่วนเฮ็ดกับปิด เร็วๆเร็วๆเขาเล่นกันแล้วน่ะเขาเล่นดนตรีกันแล้วจะไม่ทัน เร็ว มีลอยกระทงด้วย โอ้โหดาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าดวงแล้วหรือหกสิบแปดหรือหกสิบห้าเนี่ย หกสิบแปด
ถอยออกมาแล้ว
อืมจ้า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์หนูผมผีให้น้องก่อน
อะไรนะลูก
น้ำอาบน้ำมองเห็นไม่เลย
ฮะ
น้องมองอาบไหม น้องมองอาบไหม น้ำไหม
ยายนางไปเซิร์งบักแตงบ่หันในหัวตะเขาบ้านบ่หัน เพิ่งอาจสิไปเบื้องหลานเพิ่นนั่นเป็นนางนพมาศ อันหัวตะจักกินเขาน้องเพชรไม่กินข้าวปุ้น
ใช่ยัง
น้ำยากินได้ไหม กินน้ำยาไทยไหมกะทิไหมเผ็ดจักน้อยอยู่กินได้เสย เพชรจะทำลูกไม่เอาค่ะไม่เอา
มีกระดาษเล่น
นั่นแหละหนูจะกินไม่ได้
มีกระดาษกระเจีย
มันจะกระจี้เหรอไม่ค่ะไม่ หนูอย่าทำค่ะหนู
กระจี้ไหน
อืม ชวนยายไปลอยกระทงไหมนั่นชวนยายอ่ะ คุณยายไปลอยกระทงไหมคะ
หมดแล้ว
โอ้โหเก่งจังเลยลูก เอาอีกใช่ไหม เอาลูกใหม่ก็ได้ยายว่าให้
ลูกไปเหรอ
จ้ะ เอาเม็ดเม็ดออกมายัง
ไม่มี
เอาไม่ แดงไปแดง หึเสียงอะไรอ่ะ
แดงไปไหม
แดงไปไหมแดง
แดงไปกระทงไหม
แดงไปลอยกระทงไหมแดงเฮ้อ <laughs> แดงแบบว่าแดงใส่หน้า
โอ้ไปไปไป
แดง
แดงไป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 
จะไปโรงเรียนก็ไปถึงไหมจะไปกระทงไหม
ไปไปไป
เมื่อ <laughs> แดงใส่หัว อย่างนี้อย่างนี้
ไปกระทงไหมไปกระทงไหม
เออ เออเอาเอาพูดสิ
ไปกระทงไหม
เออเอาไปลอยกระทงไหมแดง
ไป ไปกระทงไหม
แดงไปลอยกระทงไหม
แม่แม่
เหม็นไปแดงไปแดง
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไปไป ไปลูกไปไปไป
ไอ้ขวด ฮะ
<laughs> สายหัวสองเทียแดงก็ได้
ให้เดี๋ยว
เหม็นปากเจ๊แตง
ไม่ได้เหม็นปากยายเหม็นปากไอ้แดงนู่นน่ะยายยังเหม็นเลย น่ะ
หนูไม่เปียกหนูไม่
โอ้หอม
หอม หอมนางตามหอม หอมแด
อุ้ยเจอ
ง
หอมแดงหอมหอมยายสิหอมไหม
หอมนะ
หอมยาย
หอมครับ
อืมหอมหอมครับเหม็นเหม็นไอ้แดงให้แดงไปเร็วๆแดงมันกินสกปรกไป แดงไปถอย
มันมัน
ไม่เอาน้ำก่อนนะ
มัน มันไม่กินข้าว
ฮะ มันไม่กินข้าวหรอกเพราะว่ามันอิ่มแล้ว
ใครมา
ไหน ไม่มีหรอก
ใครดูแล้วประตู
ไม่รู้ค่ะ
พี่เหรอ
พี่โสเปล่า
พี่โชดูป้าประตู
อืม เจ๊พลอยเขาจะเป็นคนเหม็นเป็น อ้าวขอดาวให้ยายหน่อยได้ไหมขอดาวให้ตาเล่หน่อยได้ไหม
หนูไม่เหม็น หนูไม่เหม็น
สวัสดีช่องตาเล่ใจเกินแสน
ก็กระทง ไม่กระทง
แกจะเป็นคนเหม็นอะไรตอนเช้าเลยตื่นมาต้องแบบ แปรงฟันก่อนก่อนที่ไปคุยกับเขาพยายามคุยกับเราเราไม่พูดเขาก็บอกว่าทำไมไม่ตอบเขาจ๊ะ
อุ้ย อุ้ย ดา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 นะคะ ดาดาดาดูดูหู
โอ้อย่าดึงเขาสงสารเขา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสงสารแดง
อาจารย์
จ๋า
หนูระบุหู
หนูบีบหูเขาทำไมเขาเจ็บนะ
หนู พี่ พี่ตีขาหนูนี่นายน้องตีขาหนู
เหรอ โอ้เหรอคนไหนตี
นี่นายน้องตี
น้องแดงเนี่ยนะ
น้องแดง
โอ้ยน้องแดงอย่าตีขาหนูนะ มันเจ็บ
น้องตีขาหนูเอง
อ๋อตีขาหนูเอง
น้องตีขาหนูคอยทำไม
ทุกคนคะหนูไม่ตั้งใจ
อืมตีขาพลอยทำไมแดง
ขาต้องคอยหนีก่อน
หนูไม่บิดหูอะไรเลย
ขอโทษพลอยเดี๋ยวนี้ก่อน
ขอโทษเพชรหนีก่อน
ขอโทษเพชรเดี๋ยวนี้ก่อน
อืม อืมหมาไม่ทำอะไรผิดเลย
เหรอ
แดงไม่ทำอะไรผิดเลย
เหรอคะมันไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าไม่ทำผิดก็ไม่ต้องขอโทษนะคะแต่ว่าถ้าใครทำผิดก็ขอโทษค่ะต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไม่ดื้อหนูจะเป็นเด็กด
มันหันหน้าหนูมา
ี ไหน
มันหันหน้ามองหนูมา
โอ้คุณยายจ๋าเพิ่งตื่น <laughs>
บุ้งมาถึง
ว่าไงวะบู
เอาเพชร พี่แตงลุงควายเหรอ
เชื่อ เชื่อพี่
นี่ไง
คือไง
เอากินเลย
กินได้ค่ะ ขอ ขอกินหน่อยนะคุณหมอ ได้ค่ะ
แต่ อะไรนะแดงเห็นจมูกไหม
เห็น หนูหนูไปหนูไม่ต้องไปจับเขานะ ไปไปล้างมือเลยนะ
มันน่ารักจัง
หนูไปเปิดก๊อกน้ำตรงนั้นเลยลูกไปเปิดน้ำก๊อกตรงนั้นล้างมือนะ
เฮ้ยเฮ้ย มาขอกินหน่อย
ไม่ค่ะกินไม่ได้ค่ะหนูต้องไปล้างมือค่ะไปนู่นก๊อกน้ำเลยเดินไปค่ะเดินตรง
แต่น้ำเปิดให้หนูหน่อยมันหนู
ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
อาอยากน้ำมูให้หนูหน่อย
ไม่มีตรงนี้มันหมดแล้วไว้กินหนูไปล้างตรงก๊อกเลย
พี่พอไปรับมือให้หนูหน่อย
<laughs> มาบอกคุณยายไปล้างให้สิเนี่ยเนี่ย
คุณยายดังให้หนูหน่อยมันถูกบอก
อ่าคุณยายมันสกปรก
คุณยาย
อ่า
ลองให้เพชรหน่อย
อ่าเดี๋ยวคุณยาย <coughs> ล้างมือให้น้องเพชรหน่อยน้องเพชรมือสกปรกน้องเพชรอย่าเพิ่งมาจับน้องเพชรต้องไปล้างมือก่อนค่ะ
อยากไปกิน
อืมนู่นคุณยายอยู่นู่นนะไปไปให้คุณยายล้างให้ตรงนั้นนะตรงก๊อกน้ำนะหนูเปิดเลยนะ ฮะเห็นไหม ฮะ คุณยายจ๋าหนูล้างมือก่อนนะ
คุณยายหนูล้างมือแล้วนะ
คุณยายหนูล้างมือแล้วนะ
คุณยายเจ็บเวลา คุณยายคุณยายเจ็บอะไรอ่ะ
คุณยายเสียงอะไรอ่ะเสียงกอง หนูหนูเปิดน้ำตรงนั้นเลยลูกหนูเปิดเลย
หนูกลัวผี
ไม่ต้องกลัวลูกในแดงอยู่นั่นแล้วแดงเป็นเพื่อนแล้วน่ะหนูเปิดเลยหนูเปิดเลย หนู
อยากขอโทษหนู
หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ <laughs> คุณยายเป็นเพื่อนอยู่น่ะคุณยายอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปไปเปิดเปิดก๊อกน้ำเร็ว จ้าน่ะเห็นไหมคุณยายเป็นเพื่อนอยู่ เร็วเร็วเร็วไปเปิดไปเปิดเดินไป
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวคุณยายอยู่นั่นน่ะคุณยายรออยู่น่ะ
หนูกลัวรถชน
ไม่มีรถชนหรอกโอ้โห ขอร้องเถอะขอร้องเถอะคุณเพชรแต่จะใส่หัวกับข่อยไหล
ผมจะขอตัวเพชรก่อน
ให้ยายขอโทษเหรอ
ใครที่ไม่ตั้งใจนะ
จ้า